คนที่ชอบเก็บแอลกอฮอล์ไว้บนรถยนต์ ไฟไหม้ได้จริงหรือเปล่า สวัสดีครับเจลแอลกอฮอล์นะครับเป็นสิ่งของตัวหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นมากๆในตอนนี้นะฮะเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับรุนแรงจริงๆแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้มือไม้นะครับแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยสะอาดจากเชื้อโรคได้นะครับ ทุกคนพอทราบใช่ไหมครับว่าแอลกอฮอล์เนี่ย นอกจากมีประโยชน์เรื่องของการฆ่าเชื้อโรคได้แล้วเนี่ย มันก็คือเป็นเชื้อเพลิงประเภทหนึ่ง เจลแอลกอฮอล์นะครับเป็นเชื้อเพลิงประเภทของเหลวติดไฟได้ ทีนี้นะฮะตามหัวข้อที่ผมได้ เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับว่าการที่เราชอบเอาเจลแอลกอฮอล์ตั้งไว้บนรถยนต์มีโอกาสทำให้รถยนต์ของเราเกิดไฟไหม้ได้จริงไหม ก่อนที่ผมจะ แชร์ในส่วนข้อมูลในจุดนี้ครับผมขอเกริ่นนิดนึงครับว่าการที่จะเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีทั้งหมด3องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบตัวแรกเนี่ยก็คือต้องมีเชื้อเพลิงตัวที่2คือต้องมีความร้อนและตัวท้ายเลยก็คือต้องมีอากาศ นะครับผม ทีนี้เรามาดูกันว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับ เอาไว้บนรถยนต์นะครับเราลองจำลองดู นะครับเชื้อเพลิงเนี่ยมีไหมก็คือแน่นอนครับก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองถูกไหมฮะมีเชื้อเพลิง2นะครับ บนรถเรานะครับมีอากาศนะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยคือมีอากาศเข้ามาได้ แต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือความร้อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ประกอบของไฟเนี่ยไม่ครบ3องค์ประกอบนะครับทำให้เจลแอลกอฮอล์ของเราตั้งไว้บนรถยนต์เนี่ยไม่มีโอกาสเกิดไฟไหม้แน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วความร้อนนะฮะที่ส่องเข้ามาบนรถยนต์เราเนี่ยนะครับบวกกับ รถเรานะครับเวลาไม่สตาร์ทรถเนี่ยเราจอดไว้เฉยๆนะครับ ห้องโดยสารก็จะอบอ้าวนะครับด้วยแสงแดดเนี่ยจุดเนี้ย ความร้อนมันไม่ใช่หรอ ก็คือแน่นอนครับคือใช่เป็นความร้อนแต่เป็นความร้อนที่ไม่มากพอที่จะทำให้เจลแอลกอฮอล์ของเราที่ตั้งอยู่บนรถเนี่ยติดไฟได้ นะครับผมสบายใจได้นะครับถ้าความร้อนจากแสงแดดเนี่ยแอลกอฮอล์ของเราไม่ไฟไหม้แน่นอนนะครับแต่นะครับมันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย นะครับผมข้อแรกเลยก็คือว่าทุกครั้งนะครับที่เรามีการล้างแอลกอฮอล์ด้วยมือนะครับเราควรจะทำให้มือเราแห้งที่สุดก่อนนะครับก่อนที่เราใช้ความร้อนประเภทต่างๆอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะสูบบุหรี่ใช่ไหมครับเราควรต้องมีการทำมือแห้งก่อนเพราะถ้าสมมุติว่าเราจุดไฟเนี่ยแล้วมือเรายังไม่แห้งนะครับมีโอกาสที่ไฟเนี่ยจะลุกติดมือเราได้ นะครับผมแล้วข้อที่2นะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วนั่นคือว่า ไม่ควรจะเอาขวดน้ำนะครับ มาวางไว้บนรถยนต์เรา เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาไปตั้งอยู่จุดที่แสงแดดเข้ามาส่องได้แบบเต็มที่นะครับ ตัวขวดน้ำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว เก็บความร้อนนะครับ แล้วก็จะสะท้อนความร้อนออกไปใน เวลาเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าความร้อนเนี่ยมากระทบกับตัวขวดน้ำเรานะครับ แล้ว กระทบไปสู่เบาะรถเราเนี่ยนะครับ จุดนี้ครับทำให้เกิดไฟไหม้รถยนต์เราได้นะครับ และถ้าสมมุติว่าบนรถยนต์เราเนี่ยมีการเก็บแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะครับ เชื้อเพลิงมีปริมาณเยอะเนี่ยนะครับ ไฟมันก็จะลุกติดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไฟก็จะลุกติดอย่างรวดเร็ว และรุนแรงขึ้นตามปริมาณเชื้อเพลิงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราต้องการใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างถูกต้องนะครับ และปลอดภัยเนี่ยก็ควรจะ ทำมือให้แห้งนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าแอลกอฮอล์มันยังชุ่มอยู่เลย แล้วก็เราต้องไปใช้ความร้อนตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยได้ นะครับผมมีโอกาสได้เห็นข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ แนะนำมาว่าเจลแอลกอฮอล์นะครับ จริงๆแล้วไม่ควรจะวางบนรถยนต์นะครับ เพราะว่าแสงแดดที่เข้ามาทำให้เจลแอลกอฮอล์เราระเหย ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคก็จะลดน้อยลงตามไปด้วยครับ ขอบคุณครับ